สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเก๋มีกิจกรรมนะคะ สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ วันนี้ค่ะครูเก๋จะพาเด็กๆมามัด ปากถุงพลาสติกกันค่ะลูก ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่ากิจกรรมนี้ ไม่ยากเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋ก็มีรูปแบบถุงนะคะต่างๆนะคะ วิธีการปิดของเรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูแบบต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ อันนี้จะเป็นแบบ มีที่ล็อกนะคะ เราใส่สิ่งของลงไปก่อนค่ะ วิธีการปิดของเรานะคะเด็กๆ ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะครูเก๋ก็มีถุงอีกอันนึง อีกใบหนึ่งนะคะ ถุงใบนี้นะคะ เขาใช้วิธีอะไรคะ รูดซิปปื๊ด แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็เอาสิ่งของใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็รูดเก็บค่ะเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ สิ่งของของเรานะคะ ก็ไม่หล่นออกมาจากถุงแล้วค่ะเด็กๆนะคะ ก็อยู่ในถุงนะคะของเขาไปเลยนะคะลูก วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อฝึกให้เด็กๆนะคะ สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะ เพราะเด็กๆอาจจะมีสิ่งของนะคะ ใส่ลงมาในถุงพลาสติก อ่า แล้วก็มัดปากถุงเพื่อไม่ให้ของหล่นออกมานะคะลูก เด็กๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ